เส้ยสภาพมีคนมาหลักโหลดเห่ามาแล้วลหลักบุหรหันมาเจอต,ตอนอ้นไอเพิ่งเบิ้องไม่หอวกระตุกนอหมอกละมันอีกเนี่ยละมันแอดซังมันเจอแล้วไม่นด้มาจอดแล้วมันมาขึ้นรถมันดิมันึ็ดันเจียงว่ะจับขี้รถช็อตขึ้นรถเข้าไป

ค้ดเป็นตรงไงมั้งสัสบายดีโค้ดกับสับสบายดีก็ถุกคนเด้อสบายดีพี่น้องสบายดีเนาะพี่น้องมื่อนี้กามาพบผอกับคำแสงโงราบพี่น้องกต่ทีมาเอารถไปสอบน้อพี่น้องเนาะเอารถจักเนี่แหละไปสอมกาเกิดเรื่องเล่าวุ่นวายอ่ามื่อวานนี้น้องพี่น้องเห็ดให้แบบว่าโค้นัวลูกเลยพี่น้องเนาะเห็ดให้แบบจุนสั่น เห็นยังบืถือเนาะพี่น้องหลายหลายคนกับมือถืออาจจะได้ไปเห็นคลิปเพื่องก่อยเนาะหรือว่าคลิปเบาตู้เนาะพี่น้องเนาะเบาตู้พี่น้องแต่เกิดเรื่องเล่ลลาขึ้นเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเห็นบอลหนุ่งเนาะกมีคนมาขโมยรถหรือว่าคนหายคนหลายเนานะคนหลายมาจูดรถพี่น้องเนาะยังไงก็คือโจรคนคโจรโจรจะตายไปว่า มาจูดโหลดพี่น้องเกิดขึ้นเมื่อวานนี้น้องคุณน้องเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปน้องว่าเฮาจะติดตามสอบสวนหาคนคนก่อเหตุน้องอย่างเนาะก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองพี่น้องก็มีก็อยู่ในห้องนี่แหละพี่น้องตอนประมาณเก้าโมงเสาร์แปดโมงเสาร์เนาะเม่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแบบเกิดขึ้นว่าองอีหลีพี่น้องจนว่าจนว่าทำเพลง คำแสงเหตุยังบบถือพี่น้องคำแสงสั้นเลยแบบยื่นยื่นแข้งเลยนะพี่น้องเนาะน้องดาเตือนสตรีนี่คือยังตกสะเฮดเดี๋ยวสีเอาผาาขึ้นไปเนาะพี่น้องเพราะว่าคำแสงงทายบ่ทันเนาะเมื่อวานนี้พี่นโอ๋อายุน้อยหนึ่งเดี๋ยวสีเอาเขื่อนในเบิร์นน้องพี่น้องเนาะพอบางพังแต่ว่าโตอันดับหนโบมีไพ่ทายท่านนะตัวแบบตัวตอนเข้าเข้าโซโลวุ่นฮะนะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นไวแห้งพี่น้องก็คือเมื่อวานนี้หันท่านแสงนองรัดหันตอนเสาเนาะพี่น้องเนาะประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเสาเนาะเมื่อวานนี้ตอนกลางเว้นอ่ะพี่น้องตอนเสาเนาะนองรัดคำแสงตื่นมาว่าสิพากันออกไปธนาคารเนาะหรือว่าเอาไปเหยียงอยู่นอกพี่น้องแต่ว่าออกมาแล้วเอารถจัดเนี่ยออกมาแล้วเนาะแต่ว่าไว้นะชักมันเป็นอยังงพี่น้องเนาะยนอ่น้องมือมันสิเกิดเหตุอีรีเนาะมันสิเกิดเหตุกัมเฮาอีรีนะ เอาเอาหลอดเอาแมลงม,มาจอดไปนาห้องกับผากันเขาไปหลินนอนหลินอยู่ในคลื่นไปป้ายซ้ำเหยียกนะตอนเช้าเนาะเ่ซสิอาบน้าให้ทุกคนเขาไปนอนหลินโทรศัพท์กับผากันรัดอีพี่น้องแจ็งมันเป็นแจ็งมันเป็นเมฆชังนะก็ย้อนว่าแบบว่ามันกเกิดเหตุนในพังอีรีเนาะจะเป็นแบบนั้นเนะะาะกับผ้าเขาไปนอนหลินโทรศัพท์อยู่ในแล้วกัพากันรับรถแจ็คกนา ล็อกล็อกข้อแล้วก็ล็อกข้อมันไหวนะแล้วก็จอดติดเนบเนบประตูไหวเนาะต้นกลางเว้นพี่หน่องต้นเสาประมาณแปดมงเนาะเฮาวาสีออกไปเนาะออกไปวีบบริปไปเนาะเศษโหลดตอนเสาเพิงเชียวเพิงอาก้อยกับต่อเจ็ดมุ่งกับรถรถพนยูนีพี่น้องรถพนยูนีเนาะรถเครื่อยู่ขุนเนาะรถเครื่ซีรถใหญ่แทนแหละกับซียู่หันรถอาก้อยยูนีเพิ่นออกมาเศษโหลดเศษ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 ที่ระบาย เสร็จแล้วส่วนคำแซงเนาะครับส่วนคำแสงว่าเสียวไปอันนั้นไปหลังรถไปส่วนส่วนเอารถไปหลังเนาะแล้วก็ส่วนไปาไปตัดตัดเพลงสีปล่อยเพลงอย่างนี้แหละเทียวก่อยว่าไปสตูเลยไปตอนเ้านะคำแซงกะจากมันเป็นยังเหงาๆมันสิเกิดเหตุนห้อไอรีนหละมันแบบมันคลองจองกันเบิดเนาะคำแสงเก็บหัวเนาะก็เลยบริบายนากก็เลยเข้าไปนอนลินเลยนอนดินอยู่ในเนาะ เสี้ยวก้อยเขาไปนอนหลินนอนบริไวเนะาะพากันลับเสือบลับเบิดเลยพี่น้องเสี้ยวก้อยเขาไปแป๊บเดียวก็พาก,กันเสือบลับกำแซงโองงานกับเสือบลับเนาะบัวเป็นยังนะลับอะไรข้าวหนึ่งพอดีแบบมันมันมีขโมยเนาะขี่รถมาเลยก็มาจอรดรถไว้อยู่นอกเนาะจอดรถไว้อย,อยู่พุน่นจอดรถไว้อย,อยู่พุนนะ่นเนาะเอากระเจี๊ยมมันล็อกนะค่ะพี่ อันนี้คนมาเอื้นเห่าคนมาซอยรตู้อันนี้เอ้อนล็อกรถไปล็อกอันห้องอันีลยอกไปเลยมันจอดรถอย่าน้องพี่น้องมันมามันมามันมายันข้อรถเข้มแสงเนาะเย็นบ่นี่มันดังมันอ่าตอนแรกมันล็อกข้อไวแล้วมันมันอวยบ่ไรนะพี่น้องอวยบ่ไรแล้วพ่อมันยันแล้วมันซื้อพี่น้องมันซื้อหละข้อทีเลขที่มันคัดล็อกไวนะมันหักพี่น้องนี่เย็นบ่ามันหัก คำแซงเสียเอาไปแปลงมันมันมันย่นข้อได้แล้วมันกระจุ่งออกไปหนอกอี่ยงจู่อกมาพี่จู่งอกมาหนอกเนาะเดี๋ยวเสียเอาสูพังเลยเนาะรายละเอียดจู่อกมาหนอกมาแล้วบานนี้รถมันหัจอดไว้ยุ่นเนาะรถจักมันเห่าทีมันขี่มากนะรถคำแซงมันจู่งอกมามันมาจอดอยู่นี่เนาะมันก็มาคุ้มมา คุมอีกอยังคุมสตาร์ทคุมบิดคุมสตาร์ทคุมเพื่อว่าสีสตาร์ทละวขี่ไปนะรถมันรถต่างหากบ่มีเสือ้อผ้าบ่มีอยังเลยเนาะพี่น้องเนาะมันก้าว่าสีทิมนะถ้ามันได้รถคําแซงแล้วมันสีขี่ไปมันสีทิมรถมันฮะเอร์แ<ะ>คนสีไ,ไปแซม,มันมาสตาร์ทสตาร์นั่นแหละเราไหลเนาะพี่น้องเมื่อสตาร์ทเนาะแล้วก็มีคน นี่ซ้อมรถใหญ่ซ้อมอยูเท้าคนรถจกอ่าเอ๊ะก่อนเถเนินมาหนีแหละเขาวนุ่นมาหนีแหละพวกประมาณสี่หาคนนนคนซ้อมรถอย่านี้เนาะเขาก็สังเกตว่ามอนี่มันมาผู้เดียวแต่เป็นยังมันขี่รถสองขันเนาะมันมาหาามงว่อหรือมันมาลักรถเนาะเขาก็เอ๊ะใจอยู่พี่น้องก็เลยมีไอ้ผู้หนึ่งยังมามามาวางนี่เนาะมาสังเกตเบิ่งว่ามันก็เลยมันก็เลยแบบว่ามัน มันก็อยากตื่นตัวนี่นัหน่อยแหละมันก็ว่างรถคันแซงเนาะนก็ปไปนั่งรถนั่นเอง <c oughs> นั่งมันเมื่อยเห็ดเลยพี่น้องมันเมื่อยเห็ดเห็ดนั่นได้กับติดนันพี่น้องมันก็ขับแล้วมันก็มันขึ้นรถมันแล้วมันก็ขับออกไปเนาะขับรถออกไปตายนะกัยัง,ย,งยังวายังบอย,ยักเข้าใจขึ้นกันเนาะวามหามูว่ารถมูว่าอย่างไรเราไปยังกับขื้นแล้วก็บริสุทธิ์ใจยังเราก็มันจะอะไรนะมันกขมันขึ้นรถมันนี่มันกมันขึ้นปันไ่กันนั่นเองว กราบคืนประมาณยาเข่าซิบนาทีเนาะมันกลับมาอีกพี่น้องมันกลับมาด้วยน้ำมันเนาะน้ำมันกระตุกกล้าพี่น้องกระตุกสนีดเนาะบอดเลยก็คนลุกเลยแบบกลาบมา้วยกระตุกน้ำมันนาะกระตุกน้ำมันรถจักั์นรถเอสน้ำมันเอสซ้างอะนะใส่รถมอเตอร์ไซค์นะ มันมาประมาณรถน้ำมันโบเต็มดอกแต่ว่ากระตุกกลางกระตุกเท่านี้น้ำมันกระสิประมาณประมาณเท่านี้ราะมิบแปดกระตุกหนักแล้วมันกลับ <Own S 2> มามันกลับมามันกะมันจอดรถไวเนาะมันกระถือน้ำมันยางเข้าไปในเลยรถคันแขงจอดอะไรอย่นี่คือเก่าเพราะว่ายังบ่ทันมีไพ่หูจักยังคทำแซงกันยังบ่ทันตื่นข <aw> ้นกันยังเล่ากับอ้ายอ้รถซอมรถอยู่นี่เล่ากับบอดี้ไอ้ใจังเนาะมันจอดรถไวมันกระยังเข้าไปในไปเอาน้ำมันแอสซั่งสีมันถือมาเนาะ บัวมันเลือดใจรือว่ามันเป็นยังไง่ะนะมันเทือนน้ำมันมันยังเขาไปเนาะไปอ่าใส่รถอาก้อยเนาะเอาน้ำมันรถจักเนาะหลาดลดอาก้อยเนาะคือสีหลายๆคนกันเบิ้งคลิปมาันเนาะหลายคนกัยังเพระทันเบิ้งกัสีเราไปเราเต็ต้นชุดไฟเลยนะพี่น้องเนาะต้านเกิดนี้นี่เนาะรถจอร์เจียมันเอาน้ำมันหลาดหลาดหลาดเต็มหัวมากเนาะแต่อ่าอันไผ่อยังแนวกัดพุ่นอ่ะแนวปัดพุ่นอ่ะ เนี่าปันน้ำพ่นทั้งหนาเวนมนหลาดแต่ผุหลาดวัวหลุดมาเลยทั้งถึงมาหอดกหนอหลาดเรียบร้อยมันก็จุดไฟต่อยเลยเนาะพี่น้องมาตั้งกระตุกใส่อันบนอันยางเสือทั้งถ่ายนะเสือรถทั้งถ่ายตั้งตุกหารมันก็ลูกหวาว่าวาว่าาว่าเนาะลูกแล้วมันก็ออกมามันก็ขึ้นรถมันก็ไปเลยนะนี่นายศาสตรนายขนดีพี่น้องไอ้บ้านเมืองเขา นับมือนับเรไปตะอ,อยู่เด้อเบอร์เนี้นี่พี่น้องโอยสภาพมีคนมาหลักหอดเห่าไปแล้วหลักบ่ไหลหันมาจจอต้นไอเพิงเบิง์ไุ่หอยกระตุกเราหมอกน้ำมันนีกเนี่ยน้ำมันแอสซังน้ำมันเบนซิน นับเงินนับอยู่บํไบัดนี่คนเหาของวัน sạch เสะก็หนีมันเห็ดค่ะของวันแ ạ c h สก็เถอะนี่ตอนส่่อนี่นะเออบุญญานบ้านเมืองเนาะคนนี่เนาะคนอยู่เต็มกรุเทบอยู่มันสางเห็ดเนาะสังคมสมัยนี่พี่น้องเอ้ยเมิองซอยกันเนยเด้อนี่เด้อโผกเนาะพว่แถอ มันเห็นอีหยังกระดากระโดเนาะเสียงเสพติดนี่เนาะอืมแบบนี้ใสดูกว่าท่านหอดดูหอดจะเบื่องนีต้นนี้หันปล่อยงกดัง่ค่กปเลาะบงอันนั้นอยู่ทุกคนนี่โปปากีนี่ 국ลដែអូอីកអ่ត្ a กแล้ว o k u s h น par faith in ี y laug только BB is very w i s h f ่ κ ุ่นเนาะเดี๋ยวเฮายังอ่าเ i s t i c s at the time. Absolutely I am wishful a น that time. บ am very h a p p i อ e s s t น a t I kommer s don't smuggled under job in old before. I don't to succeed b เ ơ า y dad. I don't to success to be a number of future 들 endlich Cameron Sumr AD p e ้ s o n e a r l เ f า o m o เอือดเราอยู่นี่เนาะเรายางไปไหนไปเวียกเราไปสื่อข้องยังนี่แหละเนาะหารทั้งนี้เนาะเรายางเอาเนาะพี่น้องเล่ามันมาไปสื่อข้องพอดีตายยางมาฮอ่นี่เนาะหอดรถกระจอยู่นี่รถแล้อยเนาะจอดอยู่นี่จอดทางล่างโม่ด้วยทางล่างโม่รถคันซี่จอดอยู่ไหนเนาะส่วนรถคันแซงก็คือเก่าจอดอยู่นี่คือเก่าเนาะมันเอามาป้าไว้นี่เด้อเราเห็นไผ่ลูกเนาะเราเห็นไผ่ลูกไผ่มันลูกหวะาวาอยู่ในีกดรถนะมันไหมเสื้อผ้าแล้วมันหยอยหยาบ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 มันอะ เร,เ,นเ,นเราอายเราเห็นแับนี้เราย่างมาติดสื่อของแล้วก็เล่นกลับไปคืนเน้องไปเอื่อนอายพวกอันสองรถอยู่ในนี้เนาะสี่หาคนเนาะเอนนะอเนาะไผ่ไหมไผ่ไหมไผ่ไหมอายแล้วก็แล่นมาเนาะมาซอยกันมาเราเห็นไผ่ไหมล้วก็เราตีประตูทำประตูเนาะประตูค้ำเชงล็อกก้อนล,ออล,ถถลน็อกยังไวเราโดนทำเลยเนาะเราเราตื่นตกใจนะดูความตื่นตกใจแล้วก็โดนทำทำทำตีไปเลยผู้ตีไปหมดสี่ห้าห้องเนาะตีประตูไผ่ไหมไผ่ไหมไผ่ไหมเออถึกเนาะแบบตื่น พวกค้ำแจงใแต่ว่ามีหนามในกระทาะฮะนะทุกคนงานก็ทางเขียวน้ะตรงตรงน้่าพอดีนะใส่ขาน้ำพนเนาะแก่ห่อไปเลยนักสุดทางค้ำแจงกะตื่นขึ้นมาน้องรัดว่าน้องวัดว่าไอ้ยังคิดค้ำแจงกะคิดว่าคนมาตีคิดนมาปุ่นคนมาปุ่นคนมาตีคนมายังมาขากันยังเนี่ยเพราะว่ามันตุ่มตกตุ่มคือเสียงปืนคือเสียงผามีพันกันนยังนี่แหละตกโดยความตกใจนะโดยความแบบว่ารับรับแล้วก็ตื่นขึ้นมาโดยความแบบบยบ้ายังเลยนะ กระตุ่นขึ้นมาเลียวก็ดูความแบบหยาดในจังหวะพาเขาอยู่ในปากส่มันกับหองพักของเทวเขากับโบจักไพรชนะเขากับก็เลยว่าน้องรัดแนตุ่มหองนี่เขาอยู่เบิร์ดจูห้องในหันทุกคนม่อยู่เบิร์ดได้แต่ห้องเงินเกี่ยว่าตอนเช้าดิตอนเช้าประมาณเก่ามงเนาะเก่ามุกเก่ามุเคืองพอดีเขาตื่นนะพอดีให้น้องรัดดันประตูไหวเนาะพี่น้องโดยข้อมแบบว่าคำแจ้งเนอะคิดอย่างเดียวก็คือเนี่คนมาขามาพันมาจีมาปุดเนาะ ไม่เห็นว่าเขาสิมาเหตุใ้นะการให้น้องรัดด้านประตูไหวคำแสงกะได้มีดมีดอันหนึ่งเนาะมีดกับสากขเบือเนาะพี่น้องเนาะสากขเบือก็ประมาณสำเงาแคนสำโปงแคนเนาะกับมีดมีดอันหนึ่งมีดหัวตัดเนาะยาวประมาณประมาณยาวส้นเนาะไก่ชองอันกัมออกมาเนาะให้น้องรัดเปิดประตูแล้วก็แล่ดลงมาเลยเนาะพี่น้องแล่นออกมาให้น้องรัดเปิดประตูแล้วคำแสงอะไรลงมามาเห็นรถไทมใหม่เนาะ ก็เลยว่าโอ้รถรถยังบระท่นได้คิดว่าข้นมากขมุ่ยคนมาปุ่นมากมากจูดยังไงยังคิดว่ารถช็อตน้อพี่น้องนะอยู่บนป้าหนุ่มคนอยู่สุ่ดทางหนานไผ่ลูกไผ่ลูกหน่อยนึ่งจะทางล่างนี่ลูกว่าบาบเนาะคับแซก็เร็่แต่ขวดเต็มใหม่ก็เลยว่าคิดว่ารถช็อตรถ รสก็ไอ้ไผ่ไผ่ลวกไผ่สอดไผ่ยังนี่นะมันมันใหม่ลวกมากนะกะพากันมาอุก็ทกขอดก็ดีเอาได้น้ำน้ำในกระทังเนาะพี่น้องเนาะน้ำในกระทงทิศตรงใส่ขาน้ำโพนไหวมันแขางอยู่ประมาณกดกลนทั้งอะแหละกับผู้ที่สาดใส่เนาะพี่น้องเนาะฉาดใส่ไผ่ดับเลยกะพากันมาโอ้ยมันเกิดขึ้นอียังไงเพาะการรวมตัวกัน บันนี้ค้ำแซงไว้ไอ้ใจน้ำหลังนายพี่น้งนะองเนาะไอ้ใจน้ำหลังมารถค้ำแซงแล็อกคอจอดอยู่หน้าหอมันไปใส่ค้ำแซงว่าเสร็จตดค้ำแซงเนมไปเนมมาพอดีเนมออกมาพอดีเห็นรถค้ำแซงอยู่นี้คิดว่าเขาอะไรค้ำแซงคิดว่าไอไอเอื่อยที่ทอยูน่นี่ที่มาซอยว่าดับไพ่ไอเอื่อยเราจูหา่หัวไม้นายเป็นหนูเนาะบ้านนี้คิดไปคิดมารถค้ำแซงล็อกคอไว้อไอเอื่อยเราคือสีจุ้งได้ค้ำแซงคิดตัวนี้เนาะ กำแพงล็อกข้อไว้นะมันบวชสมาจุ้งได้ได้พี่น้องเนาล็อกข้อหัหวแจกว้ายแต่ใครคิดว่ารถไอ้เพิ่งหานกำแพงก็เลยไ<ห>อ้<ห><ห>ใจอ้าวรถกําแพงล็อกข้อไว้มันเป็นยังคือมันคืออายอายเอ,อ,อื่อยพวกนี้นี่จุ้งออกมาได้กําแพงก็เลยหยา,า,า่ออกมามาเบิง่งมาสังเกตเบิ่งว่ามีคนทำข้อมันบิดเนาะข้อมันหักออกพี่น้องอ้อยตีนกับแจกย่างก็เลย ก็สร้างเกียนได้หลายอย่างเนาะรถอะก้อยไผ่ใหม่แล้วก็เห็นตุกน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะตุกน้ำมันมันแม่กหันว่ารถไอ้เพิ่อหันยังใหม่ๆอยู่เอี้ยงมันสิเกิดไฟฟ้ารถเออไฟรัดกรรจนรอีสั่งสินะเขาก็คิดว่าไฟรัดวงจร์มัเดี๋ยวพากันยางเลาะเบิ้งอะนะไอ้ซี่พอไปเห็นตุกน้ำมันเห็นตุกน้ำมันเนาะตุกน้ำมันมันต่างไวในกลดนะตุกน้ำมันมันต่างไวในกลดรถเนาะมันแปลว่ามันลาดับเปลี่ยวนะมันนี่มันเยอะเลยแต่อ้ายมันมันกะน่าจะเอาแบบ สนวนเอาเสือผาเอาแยงใส่จักยางเนาะแล้วมันจุดไพมแล้วมันกระต่างปะนะมันก็ไหมเลยเนาะส่วนทั้งเทิงมันห่ามันไล่ลงเนาะมันหลานแล้วมันกับน้ำมันมันก็ไล่ลงมันก็สิลวกหวาดเป็นซื้อๆเนาะส่วนน้ำหล่อล้วนน้ำกดน้ำถ่ายน้ำจุกโลกบันใดมันเป็นหล่อล่ะในจุกโลมันก็น้ำมันมันสิ่งางนะมันก็สิไหมเนาะมันก็ลุกทั้งล่างไม้เบิร์ดพากันสังเกตไปสกินมืนก็เห็นเนาะแล้วก็พอดีอ้ายแล้วว่าอ้ายแล้วผู้ซ่อมรถนี่ทีขั้นแซงว่ะวัดเรามา นี่รถแดงดำเนาะบ่มีป้ายเนาะนคืออยู่เลยพี่น้องคนสูงๆดำว่าไอผ้ผงนวลดำสูงเลยคืออยู่เลยพี่น้องเนาะหากแต่นนว่าม้อดนะส่วนบอกกับน้องแต่ว่าเขาหลักฐานทางบรินหนรห็นแต่<า>ก,ก็บกกบ่มีอย่างเโอ้ยเขาสิเป็นว่าใส่เกือบจะไม่เห็นจะเบิ่งเออเรื่องบอกอย่างหนึ่งก็คือเกือบคำแสงพี่น้องคำแสงไปสื่อไม่ไหมพี่น้องกำลังหลัดอยู่ ปูทอปนอนอยู่กลางเมืองป่ะล่พสสะพี่น้องนะคันแซงสื่อแซนเก่าเนาะพี่น้องเนาะคันแซงสื่อแซนเก่าจอดถือพังพังจอดในนาห้องเนาะมันกะเอาเกิบคบนันแซงไปเนาะมันหนาจาะบเพรใส่เกิบมากบอกรือว่ามันถิ่มป้าแถวหนีบอกเห็นเกิบมันพี่น้องเห็นแต่เกิบคันแซงมันชุบไปเนะาะเพราะว่าเห็นในเกาะมุ้งจอดเนาะหลังจากที่พวกเงาสามารถเล่าเรื่องยังเห็นเบิดเลยอายพูดวนะ่าเห็นรถเห็นอ่าอายพู้ที่ย่างมากเลยอายแล้วผู เราเอกใจว่าเป็นย่างมอนีมาคนเดียวคือขี่รถช่องขั้นนะแล้วก็เป๋าความจริงครับพังนอนเราว่าเห็นมอน่ะทยังเข้าไปแล้วก็จูงรถออกมาแล้วก็มาติดแม่ยังมันเห็ดบ่อใดนะแล้วก็ว่าก็คิดว่าโอ้เมนแล้วคนมาจูดรถแล้วคนมาลากรถเนาะก็เลยเราเราก็พากันสืบเนาะเท่าตำรวจนายบาทยังสู้มาเนาะตำรวจตัวก็มากเมื่อวันนี้แต่ว่าเฮาบวบอบริทายลงบได้อัพล่งบได้โฟดล่องเนาะเพราะว่าเฮาจะ ตามหาหลักฐานตามหาคนผู้มาก่อเหตุนะพี่องเนานะกัะพากันลาจับกองวงจรแต่ว่าอยู่นี่บ่มีกองวงจรปิดเตอพี่น้อยอยู่นี่เนาะนี่ว้ากันอยู่วัชพากันใหญ่ออกเนะาะสิไปหาบอนอยู่ใหม่เพราะว่ากองวนะงจรม,มันกับ่มีเนาะมันกะยากสมัยนี้มันกะมันต้องมีเบิ้นะนะเฮาก็เลย เว่ากันเลยเนาะที่ภากันใหญ่ออกนะถ้ากับภากันเมื่อวานนี้ภากันเป็นอไรกล่องวงจรปิดเนาะทางเข่าทางออกทางคุนเนาะก็เห็นพี่น้องเนาะเห็นแต่ว่าอ่ามันใส่หมวกกันน็อกพี่น้องหมวกกันน็อกสีขาวเนาะเกือบเกือบกำแสงสีขาวก็เห็นมันใส่เนาะพี่น้องนั่นเห็นในกล่องวงจรปิดแต่โบเห็นหนามันพี่น้องเพราะว่ามันใส่หมวกกันน็อกเนาะเห็นจือรถมันรถมาแล้วโบมีป้ายโบมีทะเบียนเนาะโบมีป้ายรถอ่าเกาเกา คนผู้เดียวแต่ว่ามันขี่รถมันไปเปลี่ยนรถมาสองคันเนาะมีรถเกา่ารถรถเกา่าก็รถใหม่แน่เนาะพี่นะ้องเนาะแต่ว่ารถบ่มีป้ายบัดชองเพี่น้องมันขี่ออกไปผู้เดียวมันเขาก็เป็นอะไรของวงจรปิดลูกวงจรปิดแต่ว่าบ่เห็นหน้าพี่น้องครับเขาก็เลยจัคเชียไ์เลยเนาะอ้ายเล่าภูภูเราซ้อมรถอยู่นี่เรายางมาเบิ่งนะเราจือเนาะพี่น้องจืดอคนเนาะจือเห็นหน้าเห็นดาเบิดเนาะ แต่ว่าเฮาไปไล่กล้องวงจรปิดเฮาจะได้หลักฐานมานะแต่ว่ามันบ่บ่เห็นหน้าพี่น้องมันใส่หมวกนกนน็อกเนาะเวลามันขี่เขาขียอกทางนเนาะมันชอบมาหลายมือแล้วพี่น้องคําแสงวา่าเนาะก่อนมันสิเฮ็ดพี่น้องสันานว่าตํารวจว่าสันนาน่พวกเมายาอยู่แถวนี้เนาะ,นะตํารวจก็ก็ยังเ็หยังบ่ได้เนาะตอนนี้ก็ยังมิดเงียบไปอยู่พี่น้องเฮาพวกเฮาก็เลยบ่บ่อยากเฮ็ดหยังบ่อยากวนนะพี่น้องก็เลยแบยยบเ ตำรวจเพิ่นกะพุ้นน่ะบ่สิหาหลักฐานเนาะแต่กะบูเกือนเพิ่นเงียบๆเนาะเฮากะหาพังข้าวอีกเบิ่งหาพังเมืองเด้อพี่น้องแต่ว่าพวกเฮากบ่มีหยังแหละพี่น้องคุยกันกับเสี่ยวก้อยแล้วมีแต่ว่าอยากแต่ว่าอยาก่เนาะอยากห้องพี่น้องอยากห้องอยากอีหยังนี่แหละพากันไปอยู่บ่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะได้นี่แหละทําแทงกะเทียวรถไปแงเนาะรถคีบอ มันขีบบอากมาเนาะมันพัดได้ค่ะนึงค่ะเพราะว่าพี่น้องคิดคิดเบื้องผ้าว่าเขาล็อกข้อไว้แล้วเขาแย่นนะเนี่ยมันกัดซีมีเล็กเล็กที่มันล็อกข้อไว้มันหักมันหลีออกมาแล้วมันสมันสิเหลือเวลาเขาอวยมันสีกึกกึ๊กกึกมันก็ลอะกัล็อกข้อได้เนี่เปิดกระยามันฝืดเขาสีไปให้สางเป็นเบื้องใหม่เนาะตอนนี้การไป กทิปมาณน้เรียกคอนแซงเอาผ่าเอาอยางขึ้นนีบึงเอาผาเอาวิดีโอขึ้นอเบึงเนาะรถรถเอาก่อยเป็นม้านไหลรถเอาก่อยตอนนี้เอาไปหานแต่มือวานแต่แรกมือวนนี่เนาะเพราะว่าเกิดเรื่องตอนเสาเนาะก็เลยนี่ดีเห็นบปล่พี่เนาะจุดที่ไพใหม่เนาะ<ว>อันนี้คือเสื้อรถเอาก่อยเนาะไพมันใหม่ก็มันมันคุปหลงนะเพราะว่าทาั้งหลัทงทั้งหนามันเป็นยางเบิดนะพี่นนองรถเก่งเนาะ ทา้งรังก็ทั้งหนังจีเป็นย่างส่วนทั้งทั้งขางมันจีเป็นเหล็กมุดกระไม้เนาะ <Okay. S 1> เอารถรถก็เอาไปอู่ซ่อมแต่ว่าบุษันได้ตีราคาว่าซีเซียเท่าไรแต่สันทิทานว่าประมาณสองหมืน่นสองหมื่นกว่าพี่เนาะรถกันเซงแกร์กำลังเสียเอาไปเนาะบวว่าซีเท่าไรคือกันพี่เนาะปะเดี๋ยวอ่าน,นไปดำเนินการเลยเนาะ รอบแล้ววะไอ้นี่หือจ้าแจ้งจะอันแไงดีไปมันยังทางไหนเดี<ป>๋ยวมันมันเป็นกลึกๆๆกนะเ,เล็กๆมันหักออกที่คือป่ามันยั่นมันยั่นเขา้ามันยั่นออกก็ไ,ได้ขีู่ดเป็นกระลกจะไปสร้างเข้าเบิงครับ นี่แหละพี่น้อพี่ทางเข้าเบิ้งเนาะไปเบิ้งน้ำกันมาเขาทางเขาสีอะไรเท่าไรเนาะราคาเท่าไรเนาะมาเบิ้งน้ำกันเนาะตอนนี้ก็กำลังจะออกไป่หางแทงอยู่ให้หนอกนี่แหละเนาะเรื่อง คุนไหวเกิดขึ้นกับที่งานท่าขมือว่านนี้เนาะพี่นนะ้องเนาะกาแบรบ์วาตกใจให่งหลีคือคำแจงว่าแนละ้วมันมันเกิดขึ้นไหวให่งหลีเนาะเกิดขึ้นไหวแห้งพวกเข้าแบบตื่นโตัต่างโตัน้ำพระธาตเลยนะนะโอเคพี่น้องไปเจอกันอยู่คนะุ่นแหละเนาะชื่อมันฮะคุณดิ แป้งทำพี่น้องเอ้อสาดาก,กับเนียอพอนะเนื้อเตี๋ยนะเฮียเอามานาั่งฮะโอ้ให้เสิ็จแนบไหนพี่น้องกันเนาะกินอยังไงกินยังไงพี่น้องตอนนี้กะไปเลาะห่านซ้อมแป้งสองหา่านสามห่านที่เขาเคยซ้อมรถน้ำเนาะบันที่เขาไหวใจนะวันที่มันแบบโอเคกับเขานะ จะว่า้างเขาเบวบางเนาะ้างเขาเบวบางเขานัดนัดว่ามืออื่นเนาะเขาก็เขามืออื่นซะอันนี้จะคำแล้วเนาะซีฮามุอะพี่น้องมือกับมือื่นเนาะอันนี้พี่ซื้อของกินมากพี่น้องซื้อแกงแล้วก็ดิงซีแล้วก็ตั้งมือถั่วเนาะเสร็มากินเข่าพี่น้องเพราะว่าเขาเมื่อท่านได้กินเข่า สียวก้อยกะยังอยู่หองเพราะว่าบ่มีรถบ่ได้ออกไว้ทางใดพี่น้องรถเพิ่นก็เอาไปซ่อมทําสีก็จักบ่ใช่เนาะสก็บเนทําสีบ่อยู่เนาะก้ยลิตาอยู่หองทําแสงก็กําลังมาคนตกเมดเบพี่น้องว่าสิออกไปแต่แต่เพลแต่เที่ยงตกแต่สาวจนค่ําเป็น3มื ก็เศร้าของซาหม,มุกเนาะตอนนี้ก็สีหาหมุกแล้วพี่น้องคำไม่ใชนบ่ะเปียกเบิดเดี๋ยวจะมากินข้าวเนาะเดี๋ยวจะไปปลุกเสี่ยวพนมากินข้าวก่อนเพราะว่าขำบริแปทกขำพี่น้องมั้ยเอาไว้มืออื่นซะแต่ว่าไปาสร้างคนละหายคนละคนละต้องใส่เวลาโดนเติมจะนอนหมากเสือหมางอะไรนั่นเนะาะคนละเป็นน้ำอะ อันนี้พวงกุแจเงากุแจมันี่เนาะบ่อนี่นะเพราะวขาเฮาเฮาลอกกุแจแล้วเขายันตัวนี้เนาะพวงเฮาลอกแล้วมันมาอะไรแต่ซ่ํานี่เขายันออกมาทีแล้วมันมันมันต้องใส่เวลาจักน้อยพุ่นน่ะนี่พี่นส,สีจักน้อยเนาะเดี๋ยวเฮาสิมากินากินน้ําอ่อบ่มียงายพี่น้องมีแต่ว่าวอวยพรใส่ให้อยู่ดีมีแหงเนาะ อย่างไงยังเกิดขึ้นอีกเด้อพี่น้องอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบก็ขอให้มันผ่านไปเนาะจะได้ก็ฝากข่อยง่ายๆฝากคนไหนก็ใส่ไว้ก็นงาจะให้เข้าีนพี่น้องมาเจอกันขีนไหนพี่หนาเด้อสาักิีนี้ก็จบไว้เสมิดแล้วพี่น้องไปบ้านสบายดีบ๊ายบายทุกคนเหมือนเดิ